สวัสดีครับ สมาชิก หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ผมก็มีเลขปักหลักสิบบนครับงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทาง เลขปักหลักหน่วยบนครับจะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการหาซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลนะครับ คำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นหลักสิบ บน สูตรหลักสิบเจ็ดสูตรชนกันเพื่อหาเลขตัวเด่นปักหลักสิบบน เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบบนนะครับทั้งหมดมีด้วยกันเจ็ดสูตรครับ ในแต่ละสูตรนั้นหลักการคิดการคำนวณผมก็จะนำเลข รางวัลที่หนึ่งครับในงวดประจำวันที่ หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณในแต่ละสูตรครับทั้งหมดเจ็ดสูตรครับ ทั้งหมดมีด้วยกันเจ็ดสูตรมาดูสูตรที่หนึ่งนะครับหลักคิดคำนวณครับ สูตรที่หนึ่งให้นำหลักแสนบวกหลักสิบบวกหลักหน่วยบนครับหลักแสนรางวัลที่หนึ่งคือแปดครับบวกหลักสิบคือสามครับบวกหลักหน่วยบนคือแปดครับเท่ากับแปดบวกสามบวกแปดครับ ในสูตรที่หนึ่งครับแสนบวกสิบบวกหน่วยเท่ากับแปดบวกสามบวกแปด แปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดเท่ากับสิบเก้าครับ ได้สิบเก้าออกเก้าตัวหลังเลขทำสูตรครับ บวกจากเลขเก้าเพิ่มขึ้นไปให้เลข เก้าตัวเก้าหลักครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับ นี่คือสูตรที่หนึ่งครับต่อไปสูตรที่สองครับ สูตรที่สองให้นำหลักแสนบวกหลักสิบบนบวกเลขคงที่คือเจ็ดครับ หลักแสนรางวัลที่หนึ่งคือแปดครับหลักสิบบนคือสามครับบวกเลขที่คือเจ็ดครับเท่ากับแปดบวกสามบวกเจ็ดนะครับในสูตรที่ สองครับแสนบวกสิบบวกเจ็ดคงที่ครับเท่ากับแปดบวกสามบวกเจ็ดครับแปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบแปดครับได้สิบแปดเอาแปดตัวหลังเลขทำสูตรครับได้แปดก็เขียนแปดนะครับบวกจากเลขแปดเพิ่มไปให้ได้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับนี่คือสูตรที่สองครับ ต่อไปสูตรที่สามครับสูตรที่สามให้นำหลักพัน บวกหลักสิบบนบวกเลขคงที่คือสามครับหลักพันรางวัลที่หนึ่งคือห้าครับ บวกหลักสิบบนคือสามครับบวกสิบบนคือสามบวกเลขคงที่คือสามครับเท่ากับห้าบวกสามบวกสามนะครับในสูตรที่ สามครับพันบวกสิบบนบวกสามครับเท่ากับห้าบวกสามบวกสาม ห้าบวกสามเท่ากับแปด แปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ดครับ ได้สิบเอ็ดเอาหนึ่งตัวหลังเลขทำสูตรครับได้หนึ่งก็เขียนหนึ่งจะนับจากเลขหนึ่งขึ้นไปแล้วให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับนี่คือสูตรที่สามครับ ต่อไปสูตรที่สี่ครับสูตรที่สี่นะครับ ให้นำหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักหมื่นบวกหลักสิบล่างครับ หลักแสนรางวัลที่หนึ่งครับคือแปดครับบวกหลักหมื่นคือสามครับบวกหลักหมื่นคือสามครับบวกหลักสิบล่างคือเจ็ดครับเท่ากับแปดบวกสามบวกสามบวกเจ็ดนะครับในสูตรที่ สี่ครับแสนบวกหมื่นบวกหมื่นบวกสิบล่างเท่ากับแปดบวกสามบวกสามบวกเจ็ดครับแปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบเอ็ดครับ ได้ยี่สิบเอ็ดนะครับเอาหนึ่งตัวหลังเลขทำสูตรครับให้หนึ่งก็นับบวกจากเลขหนึ่ง เพิ่มขึ้นไปให้ได้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับนี่คือสูตรที่สี่ครับต่อไปสูตรที่ห้าครับสูตรที่ห้าให้นำหลักแสน บวกหลักร้อยสามตัวล่างครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่สี่ครับหลักแสนรางวัลที่หนึ่งคือแปดครับ บวกหลักร้อยสามตัวล่างครับหลักร้อยสามตัวล่างครั้งที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งออกสองเก้าศูนย์ครับหลักร้อยคือสองครับบวกหลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่สี่ครับครั้งที่สี่หลักหน่วยครั้งที่สี่ออกแปดศูนย์หกครับหลักหน่วยคือหกครับเท่ากับแปด บวกสองบวกหกนะครับในสูตรที่ ห้าครับแสนบวกหลักร้อยครั้งหนึ่งบวกหลักหน่วยครั้งที่สี่เท่ากับแปดบวกสองบวกหก แปดบวกสองเท่ากับสิบ สิบบวกหกเท่ากับสิบหกครับเอาหกตัวหลังเลขทำสูตรครับนับ ในหกก็บวกจากเลขหกเพิ่มเพิ่มขึ้นไป ให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับนี่คือสูตรที่ห้าครับ ต่อไปสูตรที่หกครับให้นำหลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักสิบบนครับหลักพันรางวัลที่หนึ่งคือ ห้าครับบวกหลักร้อยคือห้าครับบวกหลักสิบบนคือสามครับเท่ากับห้าบวกห้าบวกสามครับ ในสูตรที่หกครับพันบวกร้อยบวกสิบบนเท่ากับห้าบวกห้าบวกสาม ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ สิบบวกสามเท่ากับสิบสามครับเอาสามตัวหลังเลขทำสูตรครับได้สามก็บวกจากเลขสามเพิ่มขึ้นไปให้ได้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งครับนี่คือสูตรที่หกครับ ต่อไปสูตรที่เจ็ดนะครับสูตรที่เจ็ดให้นำหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักร้อยนะครับหลักแสนรางวัลที่หนึ่ง หลักแสนวันนี้คือแปดครับบวกหลักหมื่นคือสามครับบวกหลักร้อยบนครับ ก็คือห้าครับเท่ากับแปดบวกสามบวกห้านะครับในสูตรที่เจ็ดครับแสนบวกหมื่นบวกร้อยเท่ากับแปดบวกสามบวกห้า แปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าเท่ากับสิบหกครับเลขสิบหกกับหกตัวหลังเลขทำสูตรครับบวกจากเลขหกเพิ่มขึ้นไปให้ได้เลข เก้าตัวเก้าแล้วครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับนี่คือสูตรที่เจ็ดสูตรสุดท้ายครับ เมื่อได้เลขทั้งเจ็ดสูตรครับผมจะนับตัวเลขทั้งเจ็ดสูตรชนกันนะครับเพื่อหาเลขตัวเด่นเลขปักหลักสิบบนนะครับงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนะครับ มานับแต้มเลขเด่นกันนะครับเลขเด่นที่ชนเจ็ดสูตรจะมีตัวไหนบ้างครับตั้งแต่เลขหนึ่งเลยนะครับ ตั้งแต่เลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่ง เลขหนึ่งครับหนึ่งสูตร นะครับ หนึ่งสูตร สองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตร หกสูตรเจ็ดสูตรครับเลขหนึ่งนะครับชนเจ็ดสูตรเลยครับเลขหนึ่งครับ เป็นตัวที่หนึ่งครับเลขหนึ่งชนเจ็ดสูตรเลยครับต่อไปเลขสองครับ เลขสองครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตร ห้าสูตรสูตรที่หกไม่มีเลขสองครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งไม่มีเลขสองครับต่อไปเลขสามครับ นับแต้มเลขสามครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตร ห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตรครับ เลขสามชนเจ็ดสูตรนะครับเป็นตัวที่สองครับเลขสามครับชนเจ็ดสูตรครับ เป็นตัวที่สองเลขสามครับต่อไปเลขสี่ครับ นับแต้มเลขสี่นะครับ เลขสี่ครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตร ห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตรครับเลขสี่ชนเจ็ดสูตรนะครับ เลขสี่เจ็ดสูตรครับเลขสี่เจ็ดสูตรครับต่อไปเลขห้าครับ นับแต้มเลขห้าเลยครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตร สูตรที่ห้าเลขห้าไม่มีนะครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ไม่มีเลขห้าข้ามไปเลยครับต่อไปเลขหกครับ เลขหก หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตร ห้าสูตรหกสูตร เจ็ดสูตรครับเลขหกชนเจ็ดสูตรครับเลขหกครับชนเจ็ดสูตรครับ ต่อไปเลขแปดครับ นับแต้มเลขแปดครับ สูตรที่หนึ่งเลขแปดไม่มีครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไม่มีเลขแปดครับต่อไปเลขเก้าครับหนึ่งสูตร สองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตร หกสูตรเจ็ดสูตรครับเลขเก้าชนเจ็ดสูตรครับ เลขเก้าเจ็ดสูตรครับ ต่อไปเลขศูนย์ครับเลขศูนย์นะครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสูตรที่สามเลขศูนย์ไม่มีครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าไม่มีเลขศูนย์ครับสรุปเลขเด่นนะครับ เลขปักหลักร้อยบนนะครับเลขเด่นปักหลักร้อยบนจากการสรุปเลขสูตรชนกันเจ็ดสูตรครับ ชนกันเจ็ดสูตรก็จะได้เลขเด่นอยู่ที่ห้าตัวครับ ชนเจ็ดสูตรก็มีเลขเด่นชนกันห้าตัวก็มีเลขหนึ่งเลขสาม เลขสี่เลขหกเลขเก้าครับหนึ่ง สาม สี่ หก เก้า ห้าตัวครับเป็นเลขเด่น ปักหลักสิบบนครับ ตัวนี้จะเด่นที่สุดก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่า ในเลขปักหลักสิบในสูตรนี้ครับ จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ ผมก็จะนำสูตรนี้ไปเทียบชนกับอีกสูตร สองสูตรที่ลงคลิปไปก่อนหน้านี้ครับให้สมาชิกได้ดูเป็นแนวทางครับว่า เลขตำแหน่งเลขปักหลักสิบบนตัวไหนจะเด่นที่สุดนะครับ ก็มารอลุ้นกันครับ นี่คือ ข้อมูลแนวทางที่ผมได้หาเลขเด่น ปักหลักสิบบนจากสูตรที่ได้คำนวณครับ ลงคลิปให้สมาชิกได้ดูครับ สมาชิกทุกท่านทุกคนนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชม ก่อนตัดสินใจในการหาซื้อสลากนะครับ เพราะว่าสูตรนี้เป็นเพียงแนวทางเป็นข้อมูลหนึ่งท่านนะครับ ในแต่ละสูตรทั้งเจ็ดสูตรครับ หลักการคิดการคำนวณทั้งเจ็ดสูตร ถ้าในเจ็ดสูตรนี้หลุดสูตรใดสูตรหนึ่งก็ถือว่าจะพาหลุดไปทั้งหมดนะครับ จะพาหลุดทั้งหมดนะครับ แต่จะหลุดทั้งหมดไม่มีจะจะไม่หลุดทั้งหมดนะครับ แต่ว่า พูดถึงตัวไหนที่นะครับ สูตรใด จะพาหลุดก็ต้องมาลองลุ้นกันครับ ในแต่ละสูตรครับ ถ้าในสูตรทั้งหมดมาตามสูตรนี้ ในห้าตัวนี้ครับ ในห้าตัวนี้นะครับหนึ่ง สาม สี่ หก เก้า ก็จะมาในตำแหน่งเลขปักหลักสิบบนในงวดวันที่สิบหกมีนาคมตัวใดตัวหนึ่งครับ ก็มารอลุ้นกันครับ ผมจะนำเลข ปักหลักสิบในสูตรนี้ไปเทียบชนกับอีกสูตรสองสูตรที่ได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้ครับ นี่คือข้อมูลแนวทางครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูล เลขปักหลักสิบบนสรุปเลขแปดสูตรเลขเจ็ดสูตร ให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบกันตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลสูตรหวยเลขเด่นๆดีๆมาลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิก หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ